สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันหลังเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่สุดท้ายประจำคืนวันอาทิตย์นะครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์0-1นะครับจากประตูชัยของเลอันโด ทรอสซานะครับก็ถือว่าเป็นตัวสำรองที่ลงมาในเกมวันนี้แล้วก็ลงมายิงได้นะครับสำหรับฝั่งอาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นเกมที่พวกเขาเนี่ยมาเล่นกันได้ง่ายเลยนะครับฝั่งอาร์เซนอลเอเวอร์ตันมาเล่นเกมรับกันได้ดีมากทรอสซายิงประตูในเกมนี้ได้ก็มาจากลูกนิ่งนะครับก็มาดูรายละเอียดอื่นในเกมนี้กันดีกว่านะครับมาดูที่ 11 ตัวจริงกันก่อนฝั่งเอเวอร์ตันมาในระบบ 4-4-1-1 ผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดกองหลัง 4 คนจาราดแมนเวดเจมส์ทาคอฟสกี้วิตาลีมิโคเลนโกแอชลียังกองกลางมีเอมาดูโอนาน่าอิลิซากาน่าเกปีกสองข้างดีวายแม็กนิวกับอานาลดันจูมาโดยมีหน้าตามเป็นอับดุลไลดูคูเร่ประสานงานกับเบโต้ที่ยืนค้ำเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูอารอนแรมสเดลกองหลัง 4 คนกาเบรียลมากันเยสวิลเลียมซาลิบาโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเบนไวท์กองกลาง 3 คนเดแคนไรส์ฟาบิโอวิเอรามาตินโอเดกาดส่วน 3 ประสานในเกมรุกมีกาเบรียลมาติเนลลี่บุกโยซาก้าและเอ็ดดี้เอ็นเคเทียสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของอาร์เซนอลที่มาครองบอลบุกใส่ทางฝั่งของเอเวอร์ตันได้เป็นหลักตามที่คาดกันเอาไว้เลยนะครับแต่โอกาสการยิงในเกมนี้เนี่ยมีกันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับเพราะเอเวอร์ตันก็ถือว่ามาเล่นเกมรับได้ดีซึ่งโอกาสที่น่าสนใจในเกมวันนี้นะครับครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นนาทีที่ 19 โดยเป็นจังหวะที่กาเบรียลมากันเยสครับวางบอลยาวมาให้กับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียจ่ายมาให้กับฟาบิโอวิเอร่านะครับซึ่ง วิเอร่าเนี่ยแทง killer pass ให้กับกาเบรียลมาติเนลลี่หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับก็เอี้ยวตัวยิงจังหวะนี้เข้าประตูไปด้วยนะครับแต่มีจังหวะเช็ค VAR ย้อนหลังจังหวะนี้นะครับว่ามีผู้เล่นของเอเวอร์ตันวิกเตอร์มิโคเลนโกนะครับยืนเป็นตัวสุดท้ายทำให้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียล้ำหน้านะครับก่อนที่จะจ่ายบอลจังหวะนี้ก็ถือว่าทำให้อาร์เซนอลยังไม่ขึ้นนำในจังหวะนี้นะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยครึ่งแรกมีโอกาสการยิงที่น่าสนใจอีกคนละครั้งนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้คณามือของผู้รักษาประตูทั้ง2ทีมสักเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ถือว่าครึ่งหลังเนี่ยเปิดมาก็จะมีโอกาสที่น่าสนใจนาทีที่ 46 เลยนะครับเป็นจังหวะที่มาร์ตินโอเดการ์ดได้ยิงแต่จอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ยได้เซฟจังหวะนี้เนี่ยได้น้ำได้เนื้อหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะแรกที่อาร์เซนอลเนี่ยมาทักทายตอนแรกเหมือนเริ่มครึ่งหลังมาประตูจะมาเร็วนะครับแต่ก็ถือว่าใช้เวลาอยู่พอสมควรกว่าที่จะปลดล็อกลูกแรกของเกมได้นะครับก็เป็นนาที 70 นะครับเป็นจังหวะลูกเตะมุมนะครับอาร์เซนอลเล่นสั้นแล้วก็เตะย้อนออกมาบริเวณตรงหัวกะโหลกนะครับสุดท้ายก็ พยายามเล่นชิ่งกันนะครับสุดท้ายเนี่ยบอลชิ่งเข้าไปในกรอบแล้วก็เป็นซาก้าสุดท้ายจ่ายให้กับ ตัวที่ยิงในวันนี้เป็นทอสซานะครับก็ถือว่าออกนำไปก่อน1-0ลูกนี้ก็ถือว่าทอสซายิงได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งถือว่าหลังจากนั้นเนี่ยเกมของเอเวอร์ตันก็เหมือนทำนกแตกนะครับเกมรับที่เล่นดีก็ถือว่ามีจังหวะรวนแล้วก็อาร์เซนอลมีจังหวะที่เหมือนจะบวกเป็นลูก2ให้ด้วยนาทีที่ 76 นะครับเป็นจังหวะที่ทอสซาตัดบอลได้ที่กลางสนามนะครับแล้วก็ส่งต่อให้กับโอเดการ์ดเลี้ยงเข้าไปยิงจังหวะนี้นะครับแต่พิกฟอร์ดก็เซฟไว้ได้อีกครั้งเป็นเซฟที่ 2 ในเกมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าวิลล่ามีโอกาสได้ซ้ำด้วยนะครับแต่ก็วิกเตอร์มิโคเลนโกมาบล็อกเอาไว้ได้ทันซึ่งสุดท้ายอาร์เซนอลก็บวกลูก2เพิ่มไม่ได้นะครับแล้วก็มาเล่นเกมรับในช่วงท้ายสุดท้ายยันอยู่นะครับอาร์เซนอลบุกมาชนะเอเวอร์ตันไปได้1-0นะครับสำหรับประเด็นที่น่าสนใจหลังจบเกมวันนี้นะครับมาที่อาร์เซนอลกันก่อนวันนี้หยิบยกประเด็นเรื่องของเกมรุกมาพูดนะครับก็สำหรับเกมรุกในวันนี้นะครับก็ถือว่ามาร์ติเนลลี่เนี่ยมาบาดเจ็บประมาณนาทีที่20ที่มีโอกาสได้ยิงเอี้ยวตัวนะครับแต่ล้ำหน้าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เจ็บแล้วส่งทรอสซาลงมาแทนนะครับก็ถือว่าช่วง pre-season เนี่ยทรอสซาถือว่ามีผลงานที่ดีนะครับแต่ว่าพอเปิดฤดูกาลมาเนี่ยเขาก็เป็นตัวสำรองยาวๆเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าการลงมาเล่นในวันนี้เนี่ยดูเขาจะต้องปรับจังหวะอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าการที่ขาดการลงสนามนานๆเนี่ยทำให้จังหวะในเกมหายไปนะครับก็บอลแรกของเขาในการเล่นในครึ่งแรกเนี่ยเรียกว่าแย่มากๆเลยนะครับลงมาก็เล่นดูจะไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนเลยซึ่งบุกโยซาก้าเนี่ยโอกาสค่อนข้างจะเป็นหนักทางเขานะครับในการบุกในครึ่งแรก ซึ่งพอเขาลงมาในครึ่งหลังเนี่ยเหมือนกับเขาปรับตัวได้ดีมากขึ้นนะครับสำหรับทรอสซาก็เล่นดูมีจังหวะดีขึ้นเรื่อยๆจนเขาเนี่ยแหละเป็นผู้ที่ยิงประตูนำในเกมนี้ได้นะครับซึ่งก็ดูจะเรียกความมั่นใจให้เขาได้ดีเลยนะครับสำหรับโปรแกรมที่จะชุกต่อไปในอนาคตสำหรับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับอาร์เซนอลก็คือเกมยากๆแบบนี้แล้วมาปลดล็อกได้จากลูกนิ่งแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทีมที่จะลุ้นแชมป์นะครับเพราะว่าบางเกมที่ตื้อๆตันๆอย่างนี้ลูกนิ่งก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีนะครับผมส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเสริมของอาร์เซนอลก็คือการเล่นของฟาบิโอ วิเอร่านะครับก็ถือว่าการเล่นวันนี้เนี่ยดูจะมีเคมีการเล่นที่เข้ากับเพื่อนมากกว่าตอนที่เป็นคายฮาแวร์ตเล่นนะครับก็เขาเนี่ยเวลาหลุดเข้าไปมีจังหวะการชิ่งกับเพื่อนเนี่ยดูจะทำได้ดีกว่าฮาแวร์ตแล้วก็การจ่าย killer pass ของเขานะครับดูจะอันตรายและก็เข้าท่ากว่านะครับซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าอาร์เตต้าจะเลือกใช้ใครในเกมถัดๆไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆเลยว่าวิเอร่าดูจะเข้าท่ากว่านะครับมาที่ฝั่งเอเวอร์ตันกันบ้างวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่พวกเขามาเล่นเกมรับกันได้ดีนะครับ compact แดนกลางกันได้ดีมากๆซึ่งปกติเนี่ยเกมของเอเวอร์ตันจะมีปัญหาจากลูก cross นะครับในเกมที่ผ่านๆมาแต่วันนี้เนี่ยก็ถือว่าลดความผิดพลาดไปได้เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ถือว่าเกมเนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ไม่ดีจนสุดทางนะครับมาโดนลูกนิ่งจนได้นะครับสุดท้ายพอโดนลูกนิ่งเนี่ยก็เหมือนทำนบเกมแตกที่พูดไว้แล้วก็เกมก็เริ่มรวนเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าวันนี้เนี่ยก็ยัง คงไม่สม่ำเสมอต่อไปสำหรับทางฝั่งเอเวอร์ตันต้องปรับกันต่อแล้วก็ เกมสวนกลับในวันนี้ของเอเวอร์ตันเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาคนเดียวซะส่วนใหญ่นะครับเป็นจังหวะที่เบโต้เนี่ยมักจะขึ้นมากับอับดุลไลดูคูเร่นะครับซึ่ง อานาดุนจูมากับทางแม็กนิลเนี่ยวันนี้ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ แล้วก็การที่เกมของเอเวอร์ตันขึ้นมาได้ยากเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องชมของฝั่งอาร์เซนอลด้วยนะครับก็คือเดคเคนไรส์ในวันนี้ถ้าสมมติตัดทอสซาที่คนยิงออกไปเนี่ยผมสามารถให้เขาเป็น Man of the Match ได้เลยนะครับสำหรับเดคเคนไรส์ในวันนี้ทำให้เกมแดนกลางของอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างนิ่งแล้วก็ไว้ใจได้เลยนะครับว่าบอลจะมีการสกรีนแล้วก่อนที่จะมาถึงข้างหลังนะครับก็ถือว่าเกมวันนี้ทำให้เกมของอาร์เซนอลนิ่งแล้วก็ ถือว่าเป็นการที่ท้ายเกมเนี่ยไม่ต้องไปลุ้นว่าจะเสียประตูไหมนะครับ เพราะมีคนคัดท้ายให้แล้วอย่างเดเคนไรส์นะครับ ซึ่งเกมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ